สวัสดีด้วยครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้คนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิงสวนทุเรียน ไปเบิงการตัดทุเรียนที่สวนของนาแหลมถนอมศิลป์นะครับ ซึ่งสวนของเราก็มีความท้าทาย สำหรับคนตัดและคนหับทุเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามไปรับชมนำกันด้วยครับเด้อ ครับนี่คือต้นทุเรียนเบื้องแล้วค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ เขาสิมีความแตกต่างจากทุเรียนทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือพันธุ์หมอนทองเด้อครับเด้อบ่แม่นพันธุ์อื่น แต่ว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ นะครับ ต้นของเขาเบิ่งแล้วก็คือต้นยางคักๆแล้วครับ เขาทุเรียนแปลงนี้ก็10 กว่าปีแล้วนะครับ
ปัญหากิ่งนี่สำคัญเลยเนาะ
ก็มันก็ อันนี้คือต้นรุ่นแรกที่มันยังอยู่ ก็มีการปลูกเสริม เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง พ่อแม่พี่น้องอาจสิเบิ่งว่าป่า มันคือมีหญ้ามีหยังหลายเนี่ยครับ คือนาแหลม เล่า ตอนนี้เราก็พยายามสิปรับสภาพดินนะครับให้หญ้านี่เป็นตัวปรับสภาพดินนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ พื้นที่มันก็ ผ่าน เรื่องเล่าหลายๆอย่างนะครับ แต่ละปีแต่ละปีที่นี่เฮ็ดให้สภาพดินมันก็บ่ดี ตอนนี้เราก็ให้หญ้ามันเกิดเพื่อปรับสภาพดิน หลังจาก ตัดทุเรียนแล้วเราก็สิตัดหญ้าบำรุงให้บำรุงสวน
ลงช่อง YouTube เลย
ให้เป็นปกตินะครับ
ทีนี้
นี่ ต้นยางสูงเลย
เชฟอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะ
อันนี้เป็นความชำนาญสำหรับ คนตัดและคนรับนะครับ เพราะว่าทุเรียนส่วนหลายเพิ่นสิสอยเอานะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฮู้นะครับว่าเป็นทุเรียนที่สามารถสอยได้บ่ต้องเคาะบ่ต้องหยังนะครับ ก็ สังเกตเบิ่งสีเบิ่งหยังเอานะครับ ก็ทีมตัด ทุเรียนเพิ่นก็ตัดเจ้านี้ประจำนะครับ ตัดทุกปีตัดทุกปี มาให้บริการ ตัดให้นาแหลม อันใดอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็เคาะเบิ่งเคาะเบิ่งนะครับ คันเคาะเบิ่งแล้วมันผ่านหน่วยต่อไปที่เยอะไกลออกไปเพิ่นก็บ่ต้องเคาะนะครับ เพราะว่ามันเคาะบ่ถึงอยู่แล้วต้องใส่ไม้สอย นี่สูงคักนะครับ
สวยสวยสวย
สูงอีหลี แต่ก็บ่เกินความสามารถของคนรับนะครับ ก็ในสวนนี้ต้นสูงๆลักษณะนี้ก็หลายพอสมควรนะครับเพิ่งนะโอ้ คนรับก็เก่งอีหลี ผมเองก็ต้องยืนลุ้นอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าถ่ายไกลบ่ได้เพราะว่าคันถ่ายไกลมันก็ เห็นต้นทุเรียน เห็นบ่ทั่วถึงจังซี่แหละครับก็ต้องยืนไกลๆเพื่อให้เห็นถึงข้างถึงข้างล่างนำ คันถ่ายไกลหลายก็เห็น
โอ้สอยหมดเลยเว้ย
คนก็บ่ชัดเองนะครับนี่ครับ อันนี้กำลังสอยนี่ครับ สอยม้วนคักครับ สอยเอาสอยเอานะครับ นี่ก็รับก็รับเพลินไปเลยครับ เพราะว่าทุเรียนนี่ เพิ่นก็ ออกรอบสองนะครับมีดสองนะครับ นะครับ โอ้ตัวนี้ก็สูงคักนะครับ ปรับ
สวยสวยสวย
เบิ่งแล้วก็เพลินนะครับ มันได้ลุ้นตลอดนี่
โอ้เสียงดังดีเว้ย
เขาเจ้ารับเลยบ่มีพลาดเลยครับบ่มีพลาด นะครับ ยกเว้นแต่ว่าทุเรียนมันอาจสิ ดะกิ่ง คันดะกิ่งเฮ็ดให้การรับอาจสิผิดพลาดได้ นะครับ แต่ว่าการรับทุเรียนสูงๆนี่มันก็เมื่อยล้ากว่าปกตินะครับเพราะว่าต้องใส่แห้งนะครับ ต้องใส่กำลังหลาย เพราะว่าคันบ่ใส่กำลังหลาย ทุเรียนอาจสิกระแทกพื้นนะครับ ถึงกระสอบถึงทุเรียนอาจสิกระแทกพื้นก็ต้อง ดักไว้ให้ดีๆครับ ต้องใส่แห้งหลาย เพราะว่าต้นมันสูง วิวทิวทัศน์ไกลๆนะครับ ก็รับกันเพลินเลยนะครับ อันนี้คือในบริเวณ อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ ต้องย่างบุป่าหญ้าไปจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า หลังจากตัดไปแล้วเพิ่นก็สิตัดยุงตัดหญ้านะครับตัดหญ้าบำรุง ทุเรียนต่อไป ไกลหลาย จนเห็นคนแค่เงาๆครับ เห็นแค่เงาๆ ไปถ่ายไกลๆก็บ่เห็นนะครับ โอ้วิวทิวทัศน์ทั้งพุ่นสวย ปรับ สบายเลยคนหลับ ประจิบจิบของแค่นี้ว่าซั่น พู้นเห็นต้นหมาก อยู่ไกลๆต้นหมาก กับปีนี้ ทุเรียนมันก็ บ่ดกปานใดนะครับก็ ส่วนหลายก็เป็นจั่งซี้ทุกเจ้านะครับส่วนหลายบ่ดกบ่หยัง ปับโอ้หน่วยนี่ สอยลงมา อันใดอีกมุมใดอีก มุมนี้บ่ ใส่โอ้ ต้องยื้อนะครับต้องยื้อนะว่าหวาดเสียว ปับ ปับ หัวเกือบขมำ อันนี้ก็สอยครับ โอ้ดักกิ่งครับมันดักกิ่ง ลางเทื่อก็ เกิดความผิดพลาดได้เป็นเรื่องปกติครับในการทำงาน ผิดพลาดเพราะบางเทื่อมันก็หล่นลงมาโดนกิ่งโดนหยังเฮ็ดให้ ทุเรียนบ่ลงตามเป้าหมายคนรับก็รับพลาดได้ครับ รับม่วนละเพิ่น คนสอยก็สอยเพลิน เอ้า <laughs> ผิดคิว คนรับบ่ได้ตั้งตัว
<laughs> เจอกิ่งแล้ว
อันนี้ก็โดนกิ่งครับโดนกิ่ง ทุเรียนโดนกิ่ง รับบ่ได้ ปั๊บ แนมไกลๆเห็นวิวทิวทัศน์เห็นเขาไกลๆก็งามดีนะสวน ผมออนซอนต้นทุเรียนเรา เบิ่งสังเกตเบิ่งใหญ่กว่าคนอีกนะครับ อันนี้โอ้อันนี้ต้องปีนมาเลยครับปีนมาตามกิ่งขนาดกิ่งใหญ่หลายจะว่า คนปีนมาตามกิ่งคนไต่มาตามกิ่งได้บ่เนี่ย ขนาดกิ่งเขาซื่อๆนี่บักใหญ่ใหญ่กว่าขาคนอีก ปันต้นยางโหลดนะครับ ทิวทัศน์ งามดีครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานที่เพิ่นมาอยู่ทางภาคใต้นะครับ น้าแหลมเราก็มาอยู่ดนนั่นแหละครับอยู่ตั้งแต่ วัยรุ่นนะครับ ก็ มาอยู่นี่ก็สิบ่เกือบ30ปีพุ่นละบ่ เราก็มีสวนทุเรียนสวนปาล์มนะครับสวนทุเรียน อันนี้อีกต้นหนึ่ง ยังมีอีกบ่ ยังมีอยู่นะครับ ซึ่ง กล่องมันอยู่ไกลครับมันแนมบ่เห็นนั่นแหละ แต่ว่าก็เห็น คันตาดีๆสิสังเกตเห็นหน่วยอยู่ครับอ่อนต้นอ่อนต้นอยู่นั่นน่ะอ่อนต้นอ่อนต้นอยู่ ปีนี้ก็บ่ค่อยดกเด้อครับเด้อเพราะว่า สภาพฟ้าฝนนะครับ แต่ว่ามันก็ติดอยู่ดอก คันปีใดดกๆโอ้สิสับหลาบเป็นตาอ่อนซ้อนกว่านี้อีก ปีนี้ชมบรรยากาศการทำงานนะครับเนาะ ปับ โอ้ มันโดนกิ่ง คันทุเรียนตกลงมาโดนกิ่งก็รับบ่ได้ครับเพราะว่ามันกระเด็นออกกระเด็น
นี่อาจารย์
นี่ล่ะจังสิต้องสอยเอายื้อบ่ถึง
เอาล่ะ
ปับ นี่ผมมักภาพจังซี่ล่ะ คนหนึ่งสอยคนหนึ่งรับอยู่ข้างล่าง เพลินไปเลยครับเพลินไปเลย เพราะว่า ที่นี่สอยคนหนึ่งคนรับคนหนึ่งเดี๋ยวอีกนอกนั้นก็เป็นคนแบกครับคนแบก เพราะว่าต้องแบกออกไปหาทางปึ๊บ ปึ๊บ เสียหลักนิดนึง หัวเกือบขมำ โดยความแรงของทุเรียนนะครับ อันนี้ทุเรียนก็ยังบ่ถือว่าหน่วยใหญ่นะครับคันหน่วยใหญ่กว่านี้โอ้สิหัวขมำเลยแหละ ทุเรียนประมาณ2โลกว่าๆหรือ3โลนี่ครับ รับแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนี่
เอานะ
อันนี้ยังมีนี่ เวลาเขาติดเนื้อเขาจะติดเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่นะครับอยู่ไกลๆกัน โอเค มันก็สอยลงหมดนะครับ คันบ่หมดก็เกือบหมดนะครับสอยลง เพราะว่ามันเป็นรอบที่ใดแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับทุเรียน เวลาเขาตกมาจากที่สูงด้วยความสูงนะครับ เฮ็ดให้คนรับได้หัวแทบขมำเลยครับเพราะว่าเขาตกจากที่สูง ถูกสอยลงมาจากที่สูง คันหน่วย5-6 โลนี่ครับ ยืนบ่อยู่ยืนแทบบ่อยู่นะครับ ทุเรียนของนาแหลมเรามีหลายรุ่นนะครับเพราะว่า ธรรมชาติของทุเรียนมันก็ มีตายไปแน่มีอยู่ไปแน่อะไรตายกับปลูกแซมปลูกหยังไปเรื่อยปลูกแซมทุกปี
ก็ยังบ่คิดว่าสิได้
อย่าคิดว่าสิได้ก่อน
ต้องลงเข่งก่อนเรียบร้อยแล้ว
ปัญหาหลาย
ปัญหาหลายอยู่นี่
ปัญหาด้าน ภัยธรรมชาติก็มีพายุก็มีฝน ครอบ
เรื่องโรคเรื่องภัย
กระรอก
เรื่องโรคเรื่องภัยก็หลายเนาะ คือคนเฮ็ดทุเรียนนี่ ที่ราคาแพงๆนี่ ก็อย่าคิดว่าเขาได้มาง่ายๆเนาะ
โอ้ก็สิได้
มันมีที่มาที่ไปของการ ของราคาทุเรียน
ปุ๋ยยาก็ใช้ได้อยู่
ที่สำคัญคือทุเรียนเป็นพืชที่ดูแลยากที่สุดนะครับ
มันก็ ปลูก มันก็ต้องใส่ใจดูแลนะ
เออ
ถ้าปล่อยธรรมชาติก็ได้แต่อาจจะได้ แบบ บ่เต็มที่
ครับ พะ
ผลผลิตต่ำกว่าปีที่แล้วหลาย
ผ่านปัญหาหยังมาหลายแท้สวนนี้ <laughs> ก็สังเกตสภาพอยู่ในสวนครับผมต้องได้ถอยมาติ
แปลงในว่าท่านได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ตัด
มันมีหลายแปลงนะครับตัดบางแปลงก็ตัดมาก็ต้องเอารถถอยมา
ปลูกใหม่มันว่าท่านได้รับผลกับมีมัน
เออ
ไอ้แชมป์รถหายอะเมื่อเช้า
เดินวนไป
เดินวนกลับไป
อืม
โอ้ยยาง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 แล้ว
เออเดี๋ยวเข้ากำ
เขาก็